ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ HONDA ครับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับก็เป็นตัว แอล อี ดี ครับตัวโฉมใหม่โฉมปัจจุบันนี้เลยครับที่วางจำหน่ายนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับตัวนี้นะครับ ก็วันนี้ติดตั้งสัญญาณกันขโมยตรงรุ่นครับเช่นเคยครับก็ในชุดรีโมทให้สองอันครับใช้งานได้ทั้งสองอันครับ ก็อันนี้ซิลิโคนนี่เรามีขายแยกต่างหากนะครับเป็นสีสีนะครับกันหล่นกันกระแทกได้ครับก็จะดูการใช้งานครับว่าใช้งานกันยังไงบ้างครับเริ่มจากการ ล็อกรถครับกดล็อกหนึ่งครั้งครับล็อกแบบโหมดมีเสียงครับ อันนี้คือล็อกแล้วนะครับโหมดมีเสียงคือถ้าคนมาโดนรถเราขยับรถเราก็จะมีเสียงร้อง ครั้งแรกเป็นการเตือนแล้วก็ดับไปครับถ้ายังไม่หยุดโดนอีกติดต่อกันทีร้องยาวเลย เราอยู่ใกล้เคียงตัวรถครับเราสามารถกดล็อกซ้ำได้ครับตำแหน่งที่เดิมครับตรงนี้นะครับเพื่อเสียงให้เสียงเงียบได้ครับรถยังคงล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคครับต่อไปครับล็อกแบบโหมดเงียบปิดเสียงครับกดล็อกที่เดิมครับช้าๆครับสองทีครับ อ่าครั้งที่สองกดจะไม่มีเสียงแล้วคือเข้าสู่โหมดเงียบปิดเสียงครับ เวลาคนมาขยับรถก็จะเป็นแค่แสงไฟเลี้ยวกระพริบครับแสดงให้เห็นสถานะว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับ เหมาะกับการจอดที่ทำงานสำนักงานหรือว่าโรงพยาบาลสถานที่ราชการครับงดใช้เสียงเลื่อนรถบ่อยๆอะไรเงี้ยใช้ได้หมดครับ โอเคครับ ต่อไปครับ จะสาธิตครับการถูกโจรกรรมครับก็คือนะครับ ไอ้รูกุญแจตรงนี้ครับ รูกุญแจตรงนี้ครับ ไม่ต้องไปไว้ใจนะเพราะว่ามันเป็นแถบแม่เหล็กครับตรงนี้ครับมันมีวิธีเปิดนะครับโจรมันมีวิธีเปิดเพราะมันเป็นมันจะพกแถบแม่เหล็กมาเป็นกุญแจเงี้ยมาไขที่รถเหมือนกันครับไขได้ครับมันเป็นม่านตรงนี้ครับพอไขปุ๊บมันจะแทงครับเหล็กแหลมที่มันเตรียมมาแทงปุ๊บสลักกุญแจเสียนะครับจะไขออนเพื่อจะขี่รถเราไปครับกรณีนี้ถ้าเราล็อกการขโมยไว้ไม่ว่าจะล็อกแบบมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ได้ครับ การขโมยทำงานเหมือนกันครับถ้ามีการมาไขออนปุ๊บร้องทันทีครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ สตาร์ทรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทเท้าก็ไม่ติด นะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องครับ จนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเราเท่านั้นครับเสียงถึงจะหยุดร้องครับถ้ายังไม่กดมันก็ร้องอยู่นะครับ โอเคครับ เราถึงแล้วก็เอ่อต่อไปก็คือ ถ้าเรามาที่รถเราก็กดยกเลิกได้การขโมยจะยกเลิกการทำงานครับเราถึงจะไขรถได้โดยที่รถไม่ร้องแล้ว โอเคครับต่อไปอีกฟังก์ชันหนึ่งคือสตาร์ทด้วยรีโมทครับ อ่าโดยการกดปุ่มด้านล่างครับตรงนี้ครับ สองทีครับช้าๆครับ อันนี้ก็คือสามารถขับขี่ได้เลยครับตามปกตินะครับ กุญแจไม่ได้เสียบครับกุญแจวางอยู่นี่นะครับ สตาร์ทรถได้เลยนะครับด้วยรีโมทครับดับรถครับกดตรงกลางครับ เครื่องดับครับ อ่าอีกฟังก์ชันหนึ่งครับสตาร์ทที่กุญแจตามปกติสั่งสั่งดับรถที่รีโมทได้นะครับ กดปุ่มตรงกลางครับเพื่อยกเลิกดับรถครับ เครื่องดับนะครับ โอเคครับอีกฟังก์ชันหนึ่งกรณีเราไม่ได้ล็อกกันขโมยไว้เราลืมล็อกครับกันขโมยจะไม่ทำงานครับเพราะเราไม่ได้ล็อกไว้นะครับถ้ามีการถูกโจรกรรมก็คือ สามารถไข on ครับสตาร์ทขี่ได้เลยนะครับ กรณีนี้ถ้ามีการมาถูกโจรกรรมลักษณะนี้ครับเราสามารถกดล็อกรถทันทีได้เลยครับเมื่อเรามองเห็นนะครับ กดปุ่มเดียวครับล็อกทีเดียวครับเน้นๆไปเลยครับล็อกรถจะลองสักพักรถรถก็จะดับไปครับล็อกครับ รถดับนะครับ สตาร์ทไปต่อไม่ได้ด้วยนะครับ ดับกุญแจไม่หยุดร้องครับ กรณีนี้มีปุ่มเดียวครับตรงกลางครับเพื่อยกเลิกครับรถถึงจะหยุดร้องครับ และถึงจะกลับมาใช้กุญแจไฟ on ได้เหมือนเดิมตามปกติโดยที่รถไม่ร้องแล้วนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตาม รายละเอียดที่ลงไว้ครับ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ครับตัว สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ครับเหมือนกันครับทำได้หมดครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ